สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้ว วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เล่มสองของสสวท ในหน้าที่ หกถึงเก้า เรื่อง ทำวัตถุชิ้นใหม่จากวัตถุชิ้นเดิมได้อย่างไร ตอนที่สอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ
นักเรียนจำกันได้ไหมคะ แล้วทอสล่ะคะ จำได้ไหมเอ่ย ลองตอบเพื่อนๆหน่อยสิคะ
ทอดจำได้ครับคุณครู ขั้นแรกเนี่ยทอดก็ต้องแยกชิ้นส่วนตัวต่อแต่ละชิ้นออกจากตัวต่อรูปเดิม
อืม
นั่นก็คือรูปห่านก่อนครับ จากนั้นเนี่ยทอดจะเลือกชิ้นส่วนตัวต่อชิ้นที่ต้องการ มาวางทีละชั้นให้เป็นรูปบ้านแบบที่ต้องการครับ เอ๊ะ เพื่อนๆทำเหมือนกันกับทอดไหมครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะ เนี่ยแสดงว่าตั้งใจทำกิจกรรมจริงๆนะเนี่ย แล้วจากกิจกรรมนี้เนี่ยนักเรียนได้ค้นพบอะไรเกี่ยวกับการทำวัตถุชิ้นใหม่จากวัตถุชิ้นเดิมคะ แล้วทอสล่ะคะ ค้นพบอะไรบ้าง
จากกิจกรรมนี้เนี่ยทอดพบว่าวัตถุเดิมซึ่งประกอบด้วยชิ้นส่วนที่มีลักษณะทั้งเหมือนและก็แตกต่างกัน สามารถแยกชิ้นส่วนออก แล้วก็นำชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเนี่ยไปต่อเป็นวัตถุรูปใหม่ที่มีรูปแบบไม่เหมือนเดิมได้ครับ
แล้วจากกิจกรรมนี้เนี่ยสามารถสรุปได้ว่าอย่างไรคะ
ทอดสรุปได้ว่าวัตถุเดิมที่ประกอบด้วยชิ้นส่วนต่างๆ ที่มีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันเนี่ยสามารถแยกชิ้นส่วนและนำชิ้นส่วนเหล่านั้นมาประกอบเป็นวัตถุใหม่ได้ครับ
อืมสรุปได้ครบถ้วนเลยนะคะทอส จากกิจกรรมนี้สามารถสรุปได้ว่าวัตถุที่ประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนต่างๆ ซึ่งชิ้นส่วนนั้นอาจเหมือนหรือแตกต่างกัน เราสามารถแยกชิ้นส่วนและนำชิ้นส่วนเหล่านั้นมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้หลายรูปแบบ นอกจากตัวต่อรูปเลขาคณิตแล้ว ยังมีวัตถุอื่นอีกไหมคะ ที่สามารถแยกชิ้นส่วนและนำมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้
อ๋อ ทอดคิดออกแล้วครับ ทอดอะเคยเล่นตัวต่อที่มีปุ่มๆด้านบนครับ เอามาเสียบต่อกันนะครับ
แล้วทอสเคยต่อเป็นอะไรบ้างคะ
ทอดเคยต่อเป็นตึกสูงๆเลยครับ แล้วก็แกะออกมาต่อเป็นเรือครับคุณครู
อืมเก่งมากเลยค่ะ แล้วนักเรียนล่ะคะ มีคำตอบเหมือนกันกับทอสไหม หรือว่ายังมีคำตอบอื่นๆอีก เอ แต่ว่านอกจากของเล่นแล้วเนี่ยยังมีวัตถุอื่นอีกไหมคะที่สามารถนำมาแยกชิ้นส่วนและนำชิ้นส่วนทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยมาทำเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้
คุณครูครับคุณครูครับ ก็ลังไม้เก่ายังไงล่ะครับ ที่สามารถนำมาทำเป็นบ้านให้กับสุนัขของข้าวตูทอดจำได้จากเรื่องที่เคยอ่านไปครับ
เยี่ยมจริงๆเลยค่ะทอสความจำดีมากเลยนะคะ ค่ะและนอกจากลังไม้แล้วนะคะก็ยังมีกำแพงอิฐค่ะซึ่งสามารถรื้ออิฐเหล่านั้นนะคะออกมาและนำอิฐทั้งหมดเนี่ยไปปูเป็นทางเดินในสวนได้นะคะ หรืออาจจะเป็นรถยนต์ค่ะที่สามารถ รื้อชิ้นส่วนออกมานะคะแล้วก็นำชิ้นส่วนเหล่านั้นเนี่ยมาทำเป็นหุ่นค่ะเพื่อใช้เป็นของตกแต่งค่ะ
โอ้โห มีของเล่นของใช้ที่สามารถแยกชิ้นส่วนและนำมาประกอบเป็นวัตถุใหม่ได้ตั้งหลายอย่างเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะทอส เอ๊ะแล้ววัตถุชิ้นใหม่ต่างๆเหล่านี้เนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ นักเรียนล่ะคะตอบกันได้ไหมคะ
อืม รูปร่าง ขนาด และการใช้งานที่เปลี่ยนแปลงไปยังไงล่ะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ ตอบเหมือนกันกับที่ท็อปตอบหรือเปล่า
อืมถูกต้องค่ะทอส วัตถุชิ้นใหม่นี้เนี่ยก็อาจมีรูปร่างขนาดแล้วก็การใช้งานที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ แล้วนักเรียนล่ะคะคิดเหมือนกันกับทอสหรือเปล่า
วู้ฮู้ทอดตอบถูกอีกแล้วครับโหยเพื่อนๆ กิจกรรมวันนี้สนุกมากๆเลยครับ คุณครู ได้ต่อตัวต่อตามรูปแบบที่ตัวเองคิดไว้ด้วย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้ทราบอีกว่า วัตถุบางอย่างที่ประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนที่อาจเหมือนหรือแตกต่างกัน สามารถนำมาแยกออกแล้วนำมาประกอบเป็นวัตถุใหม่ได้ด้วยครับ
นักเรียนอาจจะลองกลับไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้จากกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ โดยสามารถไปดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมในหัวข้อฉันรู้อะไร เพื่อที่จะมาลองตอบคำถามกันดูค่ะ
เดี๋ยวท้อจะกลับไปทบทวนด้วยเหมือนกันครับ
เยี่ยมมากค่ะทอส แต่ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ คุณครูก็จะขอฝากคำถามไว้ให้นักเรียนช่วยกันคิดสักนิดนึงนะคะ คำถามก็คือ นอกจากการแยกออกและประกอบใหม่แล้วเนี่ย วัตถุและวัสดุเนี่ยยังเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เนื่องจากอะไรอีกบ้างคะ นักเรียนพอจะทราบกันไหมคะ แล้วจะทำให้วัตถุและวัสดุนั้นๆเนี่ยมีสมบัติเปลี่ยนแปลงไปไหม นักเรียนและทอสก็ลองคิดคำตอบกันดูนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาหาคำตอบกันนะคะ คุณครูพึ่งก็จะมีกิจกรรมสนุกๆค่ะ มาให้นักเรียนและก็ทอสเนี่ยได้ทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ รอติดตามกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูพึ่งและก็ทอสเนี่ยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย